สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวยไม่พัก คน5ราศีนี้ เต็มร้อยไม่มีหัก คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคน5ราศีที่มีเกณฑ์ว่าชีวิตล่ำซำเงินทอง ทรัพย์สินมั่งมีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในราศีแรกเลยที่ชีวิตล่ำซำช่วงนี้คือ ท่านที่เกิดในราศีธนู หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมค่ะ ราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ ถัดมาราศีที่4คือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคม ถึงวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะคะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้ค่ะ มีเกณฑ์ว่าตั้งแต่ดวงช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปีกันเลยทีเดียว มีเกณฑ์ว่าจะเฮงก่อนใครเพื่อนเขาเลยนะคะ ช่วงชีวิตในช่วงสิ้นปี 2566 นี้ มีเกณฑ์ว่าดวงชะตาโชติช่วง เปล่งประกายด้วยออร่าของเศรษฐี คนมีเงินมีทองใช้ สิ่งที่เคยคิดเอาไว้ สิ่งที่คิดว่าอยากจะทำ ก็จะมีโอกาสเข้ามาให้ได้ลองทำกันด้วยค่ะ การเงินมีเกณฑ์เติบโตแล้วก็ก้าวหน้าเป็นอย่างดีเลยนะคะ สามารถสร้างรากฐานของอนาคตด้วยตัวเองได้ ดวงชะตามีเกณฑ์รับทรัพย์ล้นๆค่ะ ให้ได้เก็บให้ได้ออม เอาไว้สร้างตัว เพราะฉะนั้นคน5ราศีนี้เรียกได้ว่าช่วงนี้ดวงชะตาโชติช่วงที่สุดในบรรดา 12 ราศีเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน5ราศีที่มีเกณฑ์ช่วงนี้ รวยไม่พัก เต็มร้อยไม่มีหักเลยค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ